อีก 15 นาทีเขาจะปรับแพ้นะครับนักเตะรอบรองนะครับ คุณครูประดิษฐ์กับคุณครูเอกชัยนะครับเตะรอบรองด้วยนักเตะรอบรอง แข่งเฮืออะไรเขาเจ้าชนะไปเตะบอล
เอาพร้อมแล้วลงพายครับลงพายนายพายดึงไว้นะครับนายพายดึงไว้นะครับ
เสียงดูเสียงดู
คงจะพร้อมแล้วนะครับ เคลียร์ให้แล้ว ระวัง
หนึ่งไปสองไปสามไป ไป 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 มาก่อนมาก่อนไปเลย ยาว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 ย าวยาวยาว เอาเว้ยเงือไปเว้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยาว ยาว หนึ่ง สอง สาม สี่
เสียงปรบมือให้กับเทพชัย
ครับ
ผลการแข่งขันเรือยาวประเภทชาย
เป็นไงบ้างครับชนะเที่ยวเมื่อกี้นี้ สุดยอดครับ นี่ครับขอสัมภาษณ์ครับชนะเที่ยวเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
ทำเพื่อมันรอด
ครับ ไงคุณเคาะเยอะเกินไปไหมครับคุณรู้สึกว่า
บ่หลายปานใด
มันก็ประมาณ20เคาะนะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์ทีมเลยครับเป็นไงครับ โอ้โห เป็นไงครับเที่ยวเมื่อกี้
เมื่อกี้นี้มีความรู้สึกว่าเต็มที่เลยครับ
โอ้โหสุดๆไหมครับ
สุดๆเลยครับสุดเลยครับ
แล้วเจอ88รอบต่อไปคุณคิดว่าไงครับ
ก็เรื่อยๆครับเต็มที่เหมือนเดิมครับผม
ครับผม เป็นไงครับเยาวชน ถ้าเข้ารอบ4เจอ88คิดว่าจะชนะได้ไหมครับ
ครับก็เต็มที่ครับ
คิดว่าจะชนะไหมครับ
ก็ต้องเบิ่งตามเกมครับ
ครับ ทำไมคุณไม่ลงครับ ผมจะความครับ เจ้าของกล้องไปเสือ นี่ครับ ฝีพาย จะไม่เก้ผู้หลวงวันนี้ ครับ โอ้ยแบตเบิร์ด โอ้ย